โอ้วันนี้ก็แดดจัดหน้าดูเลยนะนี่ <laughs> โอ้ พอไม่มีฝนมาก็แดดออกมาทันทีเลย โอ้พอแดดออกมาก็ร้อน ร้อนภายนอกฮะท่านแม่ทัพร้อนภายนอกได้แต่อย่าให้ร้อนภายในเด้อ <laughs> ร้อนภายนอกมันยังมีแอร์ให้อยู่ ถ้าร้อนภายในแหละโอ้ยอยู่ในห้องแอร์ก็ดิ้นรนทุรนทุรายนะ เพราะนั้นภายในต้องมีหน้าที่รักษาเอาเอง ภายนอกเรายังมีแอร์ให้ช่วยรักษาได้ แต่ภายในล่ะร้อนภายในต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ถ้ามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงล่ะภายในเย็นสบาย เย็นสบายด้วยธรรมะ เย็นสบายด้วยศีลด้วยธรรม เพราะฉะนั้น พวกเราชาวพุทธเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธอยู่แล้ว อย่าทิ้งหลักธรรมหลักวินัย ยึดเอาหลักธรรมหลักวินัยไปเป็นเกณฑ์ในการดำเนินชีวิต ของพวกเราทุกคน ดำเนินชีวิตก็ให้มีหลักมีเกณฑ์อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย เมื่อมีพระธรรมวินัยเป็นขอบเขตของการดำเนินชีวิตแล้วการดำเนินชีวิตของพวกเรามีแต่ความถูกต้อง ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะนำพา ชีวิตของเราไปสู่ความผิด หรือจมลง ได้เพราะเรามีธรรมะ มีศีลธรรมเป็นขอบเขตเป็นรั้ว เมื่อเราอยู่ในรั้วขอบเขตของศีลของธรรมแล้ว บนเส้นทางนี้มีแต่เส้นทางที่แห่งความถูกต้องเป็นเส้นทางแห่งความสุขความเจริญ และจากนั้นมา เมื่อเราดำเนินชีวิต อยู่ในบนขอบเขตของศีลของธรรมแล้ว เราก็พากันให้มีการอบรมจิตอบรมใจของเราบ้าง อย่างนี้น้อยวันหนึ่งก่อนนอน ซึ่งเป็นเวลาที่เราหยุดจากภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกประการแล้ว เราก็มาชำระอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยธรรมะ สักครู่หนึ่ง เหมือนกับบ้านเรือนของเราเนี่ยแหละ วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะเอาอะไรเข้ามาในบ้านมากมายขนาดไหนก็ตาม จะเกี่ยวข้องกับสิ่งสกปรกบ้างสิ่งสะอาดบ้างของดีบ้างของไม่ดีบ้างเข้ามาในบ้านของเรา แต่อย่างน้อยๆในบ้านของเราก็มีการปัดฝาดเช็ดถูจัดสิ่งจัดของให้เข้าที่เข้าทางให้มีระเบียบเรียบร้อย อะไรที่มันสกปรกเราก็เอาออกไป อะไรที่มันดีเราก็จัดเข้าที่เข้าทางให้มีระเบียบเรียบร้อย บ้านเราก็น่าอยู่น่าอาศัยชีวิตของพวกเราเหมือนกันวันหนึ่งวันหนึ่งเราเกี่ยวข้องกับอะไรมามากมาย ทั้งสิ่งที่น่ายินดีน่ายินร้ายทั้งชอบทั้งชัง มันก็เข้ามาเกาะเกี่ยวเข้ามาทับถมอยู่ภายในจิตในใจของเราถ้าจิตใจของเราไม่เคยปัดฝาดเช็ดถูไม่เคยจัดระเบียบเลยจิตใจของเราก็จะรกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวความยินดียินร้ายความชอบความชังยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจของเราอยู่ตลอดแล้วมาพิจารณาดูว่าชีวิตของเราจะมีคุณค่าอย่างไรแม้ภายนอกเราจะมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างไรก็ตามแต่ภายในจิตในใจของเรามีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความขุ่นมัว มีแต่ความ วิตกกังวลฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญอะไรต่ออะไรเยอะแยะอยู่ภายในจิตในใจของเราแล้วมาพิจารณาดูว่าชีวิตของเราจะมีคุณค่าไหมมันไม่มีคุณค่าเลย ชีวิตของเราจะมีคุณค่ามันต้องภายในจิตในใจของเราต้องมีความเบิกบานมีความผ่องใส นั่นแหละเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงจิตใจของเราจะมีความเบิกบานมีความผ่องใสได้ก็เพราะพวกเราพากันมาปัดฝาดเช็ดถูจิตใจของเราด้วยการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนาสักอย่างน้อยๆก็วันละครั้งเหมือนกับเราปัดฝาดเช็ดถูบ้านของเรานั่นแหละอย่างน้อยก็วันละครั้ง ถ้าได้หลายครั้งก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้เลยนั่นใช้ไม่ได้แหละอย่างน้อยๆให้มีสักครั้งหนึ่งจิตใจของพวกเราก็เช่นกันวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะเกี่ยวข้องกับอะไรมาเยอะแยะก็ตามแต่ก่อนหลับก่อนนอนเป็นเวลาที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเราก็มาปัดฝาดเช็ดถูจิตใจของเราสักครั้งหนึ่งเริ่มต้นจากการก่อนหลับก่อนนอนแล้วก็มากราบพระไหว้พระสวดมนต์ไปตามความพอเหมาะพอควรของเราแหละอรหังสัมมาสัมพุทโธก็ว่ากันไปสวดมนต์เพื่อเป็นการนำเสียงสวดมนต์นั่นแหละมากล่อมจิตกล่อมใจของเราให้หดกระแสขึ้นมาจากอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เกาะเกี่ยวอยู่ภายในจิตในใจของเราจากนั้นมาเราก็เริ่มต้นจากการหายใจเข้ายาวๆพร้อมนึกบริกรรมไปพร้อมว่าพุทหายใจออกยาวๆพร้อมนึกในใจไปพร้อมว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธกำกับจิตของเราด้วยความมีสติมีสติกำกับจิตของเราให้สัมผัสรับรู้ถึงลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเท่านั้นเมื่อเราทำอยู่อย่างนี้สักครู่หนึ่งเราจะมีความรู้สึกว่าจิตใจของเราเริ่มเบาเริ่มสบายแล้ว พอจิตใจเริ่มเบาเริ่มสบายเราเลิกจากการภาวนาเรามานอนถึงเวลานอนเราก็นอนนอนด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสจิตใจที่เบาสบายพอเรานอนหลับก็หลับสนิทตื่นขึ้นมาจิตใจเบิกบานผ่องใสไปเกี่ยวข้องไปทำภาระหน้าที่ของเราประจำในประจำวันของเราไม่ว่าจะประกอบกิจการงานอาชีพหรือเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับสิ่งใดก็ตามเนี่ยเราจะออกไปเกี่ยวข้องด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสจิตใจที่เย็นสบายเพราะฉะนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสอย่างนี้แล้วเราจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ไป นำพาชีวิตเราไปสู่ความดีงามตลอดนี่แหละถ้าพวกเราพากันตั้งหลักตั้งเกณฑ์ให้ความสำคัญในด้านจิตใจของเราบ้าง เรามีการอบรมจิตอบรมใจไว้บ้าง ชีวิตของเราก็จะมีคุณค่าอย่างแท้จริงภายนอกเราก็มีวัตถุสิ่งของเครื่องอำนวยความสะดวกให้แก่ร่างกายปากท้องของเราภายในจิตในใจของเราเราก็มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอย่างนี้ทั้งภายนอกและภายในเราก็มีทั้งความสะดวกสบายมีทั้งความสุขความเบิกบานผ่องใสในจิตในใจของเราเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วชีวิตของพวกเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เอานะรับพรรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรมติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เดโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี ติคา โกยภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจังวุ ทา ยิโน ใจตาร ธรรม วันทันติอายุวานโน สุขัง ภา รัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวาเศรษฐีภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สาภาพุทธานุภาเวตาสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะธัมมานุภาเวตาสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตา สัทธาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงนะ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน